เห็นอะไรไหมครับท่านผู้ชม ไอ้ไซโลครับ ดูครับ มันมาเล่นน้ำครับ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ฝนตกแรงเนาะน้ำมันไหลมาจาก ทุ่งนาฝั่งโน้นครับ ไหลลงมาในสระนี่ครับ ดูมันขึ้นมาเล่นน้ำครับดูครับ ดูสองตัวเลยครับอยู่ข้างอีกตัวหนึ่งตัวเล็กครับ ตัวนี้โลกว่าแน่ครับเนี่ย โอ้โห ดูมันเล่นน้ำขุ่นหมดครับแถวนี้ มองไม่เห็นคน ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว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  อาจจะมีหลายตัวครับนี่นี่นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่ข้างตลิ่งนี่ครับ อาจจะเป็นปลาหมอครับตัวนี้ ตัวเล็กอยู่นู่นครับ โอ้เหลืองโจ๊ะเลย ขึ้นมาเล่นน้ำครับฝนตกเมื่อคืน ตกทั้งคืนเลยครับ น้ำทุ่งนาเริ่มไหลลงหนองลงบึงครับปลามจะสวนขึ้น ยังไม่ไปเลยครับเนี่ย ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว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  แต่ผมลุกขึ้นนี่มันพลดไปเลยครับเนี่ย นึกว่าเป็นตอไม้มั้งตั้งอยู่ตรงเนี้ย ถอยไปแล้วครับถอยไปแล้ว ถอยไปแล้วถอยไปแล้ว ดูที่จะมาอีกไหม ตัวเล็กหลายตัวเลยครับเนี่ยอยู่ข้างตลิ่งนี่ครับตัวเล็กๆเท่าไข่เป็ดไข่ไก่นี่ครับ นี่ก็ตัวเล็กครับเนี่ย ตัวเล็ก เดี๋ยวรอดูสักพักครับจะมาอีกหรือเปล่า โน่นโน่นโน่น โน่นโน่นครับครับมาอีกตัวแล้ว อันนั้นเขื่องขึ้นมาหน่อยครับ ประมาณ6 ขีด 3 ตัว 4 ตัวครับ ขนาดดำมีดเนี่ยครับดู อาจจะเกี่ยวพาราสีกันครับไอ้คู่นั้น แต่ตัวนี้นอนนิ่งเลยครับ ตัวบอกว่าใหญ่ก็มีครับตัวหมอ เกี่ยวกันแล้วครับปลาช่อน นะนะ นะ นู่นอีกตัวหนึ่งครับนั่นนะ ตัวมันขาวครับตัวมันเหลืองมันสีน้ำมองไม่ค่อยเห็นครับ นี่มันในตัวใหญ่เมื่อกี้โอ้โหโคโล่เลยเท่าน่องนะครับ